ในยามเช้าของฤดูฝน เสียงสายฟ้าผ่ากึกก้องเหนือท้องฟ้าเหนือชายแดนไทยพม่า กลิ่นดินเปียกและควันปืนยังคงลอยอยู่ในอากาศ ร้อยเอกอนันต์ยืนอยู่ท่ามกลางหมอกควัน มือของเขากำดาบปลายปืนแน่นจนเห็นเส้นเลือดขึ้น รอบตัวคือป่าเขียวชอุ่มที่กลายเป็นสนามรบ เสียงใบไม้สั่นจากแรงลมปะปนกับเสียงร้องของบาดแผล เหงื่อและเลือดผสมกันบนใบหน้า แสงแดดยามเช้าสะท้อนจากโลหะของรถถังที่เคลื่อนช้าๆ เครื่องยนต์คำรามเหมือนสัตว์เหล็กที่หิวกระหาย อนันต์ก้าวไปข้างหน้า ทุกย่างเท้าเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เขาได้ยินเสียงบางอย่างจากด้านหลัง เสียงเหล็กกระทบกันเบาๆ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น เขาหยุด หายใจลึก มองไปรอบๆ มีเพียงต้นไม้สูงและหมอกที่คลุ้งหนา แต่ความรู้สึกบางอย่างบอกว่าไม่ปลอดภัย เสียงฝนเริ่มตกหนัก หยดน้ำเย็นไหลผ่านแก้ม แต่ร่างกายของเขารู้สึกชาจากความกลัวที่ไม่อาจอธิบาย ทันใดนั้น เสียงปืนดังขึ้นจากด้านข้าง กระสุนพุ่งเฉียดแก้ม เขาหลบหลังซากต้นไม้ ดินกระเด็นใส่หน้า กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นดินชื้น เสียงเพื่อนทหารร้องจากไกล เขาไม่รู้ว่ามีกี่คนที่ยังรอด ในหูของเขามีเพียงเสียงหายใจของตนเอง หนักช้าและสั่น เขากำปืนแน่น สายตาจ้องไปยังแนวศัตรูที่ซ่อนอยู่หลังหมอก ทุกอย่างรอบตัวนิ่ง แม้แต่เสียงฝนก็เหมือนหยุดชั่วขณะ และเงาร่างหนึ่งค่อยๆโผล่ออกมาจากหมอก ชุดเครื่องแบบที่ขาดวิ่น ใบหน้าปกคลุมด้วยโคลน แต่สิ่งที่ทำให้อนันต์ตัวแข็งไม่ใช่รูปลักษณ์นั้น มันคือสัญลักษณ์บนหน้าอกของศัตรูคนนั้น ตราประจำหน่วยของเขาเอง เสียงหัวใจของอนันต์ดังในอก เขายกปืนขึ้นช้าๆ ตาไม่กระพริบ แต่ภายในกลับสั่นไหว ชายตรงหน้าเอียงคอ เผยรอยยิ้มที่แปลกประหลาด และพูดเบาๆด้วยเสียงที่คุ้นเคยเกินไป นายจำฉันไม่ได้หรืออนันต์ เสียงนั้นแทงทะลุเข้าไปในใจของอนันต์ เขาจำได้ทันที น้ำเสียงนี้เคยอยู่ข้างเขาในสนามรบครั้งก่อน เพื่อนรักของเขาร้อยโทกิต แต่กิติตายไปแล้ว เขาเห็นกับตา เขาเผาศพเองกับมือ อนันต์ขยับถอยหลัง หัวใจเต้นถี่ ฝนตกหนักขึ้น สายฟ้าแลบสว่างว่าเผยให้เห็นใบหน้าของกิติชัดเจน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผล ดวงตาไร้แววชีวิต แต่ริมฝีปากยังคงยิ้ม เหมือนคนที่รู้บางสิ่งที่เขาไม่รู้ เป็นไปไม่ได้ เสียงของอนันต์สั่น เขายกปืนขึ้นอีกครั้ง นิ้วแตะไกแต่กิติไม่ขยับหนี เขาก้าวเข้ามาใกล้ ทีละก้าว รองเท้าบูทเหยียบดินเปียกดังแฉะ กลิ่นเน่าเหมือนศพโชยออกมาพร้อมสายลม นายให้สัญญาไว้ เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน นายสาบานว่าจะกลับมาพาฉันกลับบ้าน อนันต์นิ่ง ภาพในอดีตผุดขึ้นมาในหัว คืนสุดท้ายก่อนระเบิดลง เขากับกิตินั่งอยู่ในค่าย ดื่มน้ำฝนจากกระบอกเดียวกัน หัวเราะและให้คำมั่นว่าจะกลับไปพร้อมกัน ตอนนี้คำสาบานนั้นกลับมาหลอกหลอน สายฟ้าผ่าลงใกล้ เสียงสะท้อนก้องทั้งหุบเขา อนันต์หลับตาแน่น แต่เมื่อเปิดขึ้นอีกครั้ง กิติก็หายไป เหลือเพียงรอยเท้าในโคลน รอยเท้าที่ค่อยๆจมหายไปกับน้ำฝน อนันต์ทรุดตัวลง มือสั่น เขามองไปยังท้องฟ้าที่มืดครึ้ม สายฝนยังตกไม่หยุด แต่ในหัวของเขา เสียงของกิติยังคงดังอยู่ อย่าลืมคำสาบานนั้น อนันต์ และในเงาของรถถังที่จมครึ่งคัน มีเงาร่างหนึ่งยืนมองเขาอยู่เงียบๆ ไม่ขยับ ไม่พูด แต่แววตานั้น ยังคงเหมือนเดิมทุกประการ ดั่งเพื่อนเก่าที่รอให้เขาทำตามคำมั่นสุดท้าย อนันต์ยืนนิ่ง เสียงฝนตกกระทบหมวกเหล็กเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความปั่นป่วน เขาค่อยๆหันกลับไปมองเงาร่างนั้นอีกครั้ง เงานั้นยังอยู่ ยืนนิ่งตรงข้าม ระยะห่างเพียงไม่กี่เมตร แสงจากสายฟ้าแลบอีกครั้ง เผยให้เห็นรอยแผลเป็นที่คอของชายคนนั้น เป็นแผลเดียวกับที่กิติเคยได้รับก่อนตาย อนันต์เริ่มหายใจแรง มือที่ถือปืนสั่น เขาไม่แน่ใจว่ากำลังมองสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งที่กลับมาจากนรก กิติ เขาเรียกชื่อเบาๆ เสียงตอบกลับมาช้าๆ ฉันรออยู่นานมาก ลมหายใจของอนันต์ขาดห้วง ร่างกายแข็งค้าง ดวงตาของกิติเริ่มเปล่งแสงจางๆสีขาวซีด เหมือนแสงจากหลุมลึกใต้ดิน และในชั่ววินาทีนั้น อุณหภูมิรอบตัวลดลงจนไอเย็นลอยออกจากปากของเขา นายไม่รักษาสัญญา เสียงนั้นต่ำลง หนักขึ้น เหมือนเสียงสะท้อนจากใต้พื้นโลก อนันต์ก้าวถอยหลัง แต่ขาของเขาเหยียบสิ่งบางอย่าง เสียงกรอบแกรบดังขึ้น เขาก้มมอง ใต้เท้าเต็มไปด้วยกระดูกทหาร หมวกเหล็กขึ้นสนิมวางกระจัดกระจาย บางใบมีชื่อสลักไว้ชื่อเพื่อนร่วมรบของเขาเอง เลือดในกายเย็นเฉียบ เขาเริ่มได้กลิ่นคาวโลหะชัดเจน เสียงหัวใจเต้นดังจนกลบเสียงฝน กิติเริ่มก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง รอยยิ้มยังอยู่ แต่ตอนนี้ปากของเขามีเลือดซึมออกมา ดวงตาเริ่มกลวง ไร้ม่านตา ถึงเวลาแล้วอนันต์ เสียงนั้นเหมือนแทรกเข้ามาในหัว ไม่ใช่ผ่านหู เหมือนพูดอยู่ข้างในใจ อนันต์พยายามยกปืน แต่แขนกลับหนักเหมือนถูกโซ่รัด เขาหายใจไม่ออก หมอกหนาเริ่มปกคลุมรอบตัว แล้วเสียงเครื่องยนต์ของรถถังก็ดังขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างใน ไฟหน้ารถถังสว่างขึ้น ส่องตรงไปที่กิติ แต่แทนที่จะทำให้เขาหายไป เงาร่างนั้นกลับค่อยๆละลาย กลายเป็นควันสีดำ พุ่งเข้าสู่ร่างของอนันต์ในพริบตา ร่างของเขากระตุก สายตาพร่ามัว และเสียงสุดท้ายที่ได้ยิน คือเสียงกิติพูดในใจ ตอนนี้เราจะกลับบ้านด้วยกัน ร่างของอนันต์ทรุดลงกับพื้น ฝนยังตกไม่หยุด แต่ทุกหยดที่กระทบผิวกลับรู้สึกเย็นเฉียบจนเหมือนน้ำแข็ง เขาหอบหายใจ แต่ลมหายใจไม่สม่ำเสมอ หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ ภาพตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยว เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง เป็นเสียงของทหารในหน่วยเดียวกัน ร้อยเอก ร้อยเอกอนันต์ได้ยินไหม เขาพยายามจะตอบ แต่ปากกลับไม่ขยับ สายตาเบนไปยังมือของตนเอง เลือดสีดำเริ่มซึมออกจากปลายนิ้ว แผ่ลามช้าๆไปทั่วแขน ทหารคนหนึ่งรีบเข้ามาพยุง แต่ทันทีที่สัมผัส ชายคนนั้นสะดุ้งสุดตัว ท่านตัวเย็นเหมือนศพเลยครับ อนันต์เงยหน้ามอง ริมฝีปากเริ่มขยับทีละน้อย กิติอยู่ไหน ทหารอีกคนสบตากัน พวกเขามองหน้ากันด้วยความกลัว ไม่มีใครกล้าตอบ เพราะพวกเขารู้ดีว่ากิติตายไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว เสียงสายฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้สว่างจนแทบมองไม่เห็นอะไร และเมื่อแสงจางลง ร่างของอนันต์ที่พวกเขาพยุงอยู่ กลับหายไปจากอ้อมแขน เหลือเพียงหมวกเหล็กตกอยู่ในโคลน บนหมวกมีตราประจำหน่วย และรอยมือสีดำข้างหนึ่งแต่อยู่ตรงกลาง เสียงเครื่องยนต์รถถังดังขึ้นอีกครั้งในความมืด ค่อยๆเคลื่อนตัวไปช้าๆท่ามกลางสายฝน ไม่มีคนขับ แต่มีเงาร่างหนึ่งนั่งอยู่บนป้อมปืน สวมหมวกเหล็กของอนันต์ และในแสงสลัวนั้น มีอีกเงาหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆ กิติและอนันต์ ทั้งคู่หันมามองกลุ่มทหารที่ยืนตกตะลึงอยู่ไกลๆ และรถถังทั้งคัน ค่อยๆจมหายไปในหมอกที่กลืนกินสนามรบทั้งหมด เหลือเพียงเสียงสะท้อนเบาๆลอยมาตามลม เรากลับบ้านแล้ว หมอกควันค่อยๆจางลง เหลือเพียงความเงียบที่ปกคลุมทั่วสนามรบ ไม่มีเสียงฝน ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ มีเพียงเสียงลมหายใจของทหารที่ยังยืนอยู่ ทุกคนมองไปยังทิศทางที่รถถังหายไป พื้นดินชุ่มน้ำมีรอยตีนตะขาบหลากยาว แต่รอยนั้นหยุดกลางทาง และหายไปเฉยๆ เหมือนรถถังทั้งคันถูกกลืนลงใต้พื้น พระเจ้ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เสียงหนึ่งพูดขึ้นเบาๆ ไม่มีใครตอบ เพราะทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น สายลมพัดผ่านอีกครั้ง กลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นไหม้ หนึ่งในทหารก้มลงมองพื้น เขาเห็นกระสุนสนิมลูกหนึ่งวางอยู่ในโคลน ข้างบนมีสลักตัวอักษรเล็กๆ AK เขารู้ทันทีว่าหมายถึงอะไรแอนแอนคิติพอง ชื่อเต็มของทั้งสองคน ชื่อที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยอีกหลังจากวันนั้น คืนนั้นเอง เมื่อทหารชุดนั้นกลับเข้าฐาน พวกเขาพยายามรายงานสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สัญญาณวิทยุขาดหาย ไฟในค่ายดับวูบ และในเงามืดของเต็นท์บัญชาการ มีเสียงโลหะลากพื้นดังมาจากนอกค่าย ทุกคนหยุดนิ่ง เสียงนั้นใกล้เข้ามา ช้าช้า หนักแน่น เหมือนโซ่เหล็กที่ถูกลากผ่านดินชื้น ผู้พันผู้ควบคุมฐานรีบหยิบปืนขึ้น เล็งไปที่ประตู แต่เมื่อเปิดออก กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงหมวกเหล็กสองใบวางซ้อนกัน บนโต๊ะไม้เก่า ทั้งคู่ขึ้นสนิมและเปื้อนดิน และตรงขอบหมวก มีตัวหนังสือขูดไว้ด้วยเล็บ ภารกิจยังไม่จบ คืนนั้นไม่มีใครในค่ายหลับตาได้อีกเลย เพราะในความเงียบของป่า เสียงเครื่องยนต์รถถังเก่าดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนมันยังคงลาดตระเวน รอใครบางคนที่ยังไม่กลับมา เสียงเครื่องยนต์นั้นดังขึ้นจากที่ไกลออกไป ดังก้องในหุบเขาเหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่ง ช้าๆแต่หนักแน่น เหมือนกำลังเคลื่อนผ่านผืนดินที่ไม่มีสิ้นสุด ทหารทุกนายในค่ายเงี่ยหูฟัง ไม่มีใครกล้าขยับ ลมหายใจของพวกเขากลายเป็นไอสีขาวในอากาศที่เริ่มเย็นผิดปกติ ทั้งที่เป็นเขตร้อนของชายแดนไทย เสียงเครื่องยนต์หยุดลงอย่างกระทันหัน ความเงียบเข้ามาแทนที่ จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น และวิทยุในค่ายก็ดังขึ้นเอง มีเสียงสัญญาณขาดขาดหายหาย ตามด้วยเสียงพูดแผ่วเบา รายงานร้อยเอกอนันต์ถึงฐานแล้ว ทุกคนหันมามองกันด้วยความตกใจ ผู้พันรีบเดินไปเปิดวิทยุ ใครพูด ย้ำอีกครั้งใครรายงานเข้ามา เสียงในวิทยุเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เสียงเดิมจะดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม แต่แหบแห้งเหมือนผ่านกาลเวลามานาน ร้อยเอกอนันต์รายงานภารกิจเสร็จสิ้น เสียงนั้นตามมาด้วยเสียงโลหะกระทบกัน และสัญญาณก็ขาดหายไป วิทยุกลับมาเงียบสนิท ทหารบางคนเริ่มสั่น อีกคนเอามือปิดปากเมื่อเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวที่นอกค่าย เงาร่างหนึ่งเดินช้าๆผ่านไฟส่องทาง เงานั้นสวมชุดสนามเปื้อนโคลน มีหมวกเหล็กใบเก่าที่ขึ้นสนิม เขาหยุดยืนหน้าค่าย ไม่พูด ไม่ขยับ แสงไฟกระทบใบหน้าครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งมืดสนิท ผู้พันตะโกน ใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงสายลมพัดเบาๆ พัดธงชาติที่อยู่เหนือประตูฐานให้โบกไหว จากนั้นเงานั้นก็ค่อยๆหันหน้าช้าๆ เผยให้เห็นดวงตาคู่หนึ่งที่สะท้อนแสง แววตาแข็งกร้าวแต่เต็มไปด้วยความเศร้า ร้อยเอกอนันต์และข้างหลังเขา มีอีกเงาหนึ่งยืนอยู่ ร้อยโทกิติ ทั้งคู่ยืนนิ่งใต้สายฝนที่เริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง มองเข้าไปในค่ายเหมือนมองบ้านที่จากมาเนิ่นนาน ก่อนที่แสงฟ้าผ่าจะแลสว่าง และทั้งสองก็หายไปในทันที เหลือเพียงรอยเท้าสองคู่ในโคลน เรียงขนานกัน มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ทางที่พวกเขาเคยสาบานไว้ว่าจะกลับบ้านด้วยกัน รุ่งเช้าวันถัดมา หมอกยังคลุมหนาทั่วแนวค่าย กลิ่นควันดินและน้ำมันยังคงลอยอยู่ในอากาศ เสียงนกเงียบหายไป ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดส่งเสียงแม้แต่น้อย ผู้พันเดินตรวจรอบฐาน รอยเท้าคู่เดิมยังคงอยู่ ชัดเจนเหมือนถูกสลักไว้ในโคลน ไม่มีร่องรอยของฝนชะ เหมือนมีบางสิ่งคอยรักษาไว้ไม่ให้เลือนหาย เขาก้มลงดูใกล้ๆ ปลายนิ้วแตะไปบนรอยเท้า ความเย็นแล่นเข้ามาถึงกระดูก จนเขาชักมือกลับแทบไม่ทัน ทหารอีกคนวิ่งเข้ามา ท่านผู้พันวิทยุมีสัญญาณอีกแล้วครับ เขารีบตรงไปที่ห้องสื่อสาร บนจอมอนิเตอร์มีคลื่นเสียงกระเพื่อม สัญญาณขาดขาดหายหาย แต่เสียงนั้นกลับชัดเจน เสียงเดียวกับเมื่อคืน หน่วยลาดตระเวนขอรายงานพบพื้นที่ต้องห้ามทางทิศตะวันตกไม่มีใครอยู่แต่มีรถถังจอดนิ่งกลางป่า เสียงขาดไปชั่วครู่ ตามด้วยเสียงหายใจแรงๆแล้วเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นแทรก ไม่ใช่ไม่มีใครอยู่ เสียงนั้นเย็นเยียบจนทุกคนในห้องขนลุก พวกเขายังอยู่ ผู้พันรีบจับไมค์ขึ้น หน่วยลาดตระเวนถอนตัวเดี๋ยวนี้ย้ำถอนตัวทันที แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เพียงแต่ได้ยินเสียงโลหะกระแทกกันดังกึกกึกกึก เหมือนฝาปืนรถถังถูกเปิดออกจากด้านใน จากนั้นเสียงสุดท้ายที่ดังออกมาคือเสียงชายสองคนพูดพร้อมกัน เสียงของอนันต์และกิตติ เรากลับมาแล้วภารกิจยังไม่จบ จอมอนิเตอร์ดับวูบ ทุกอย่างในค่ายเงียบลง ก่อนที่พื้นจะเริ่มสั่นเบาๆเสียงเครื่องยนต์หนักๆดังขึ้นจากทิศตะวันตก ช้า แต่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆผู้พันมองออกไปนอกค่าย ในม่านหมอกหนา เงาใหญ่ของรถถังหนึ่งคันกำลังเคลื่อนตรงเข้ามา ไฟหน้าสองดวงส่องทะลุหมอก และบนป้อมปืน มีร่างสองร่างนั่งอยู่เคียงกัน ไม่มีใครพูด ไม่มีใครหนี เพราะในวินาทีนั้น ทุกคนรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่เครื่องจักรของมนุษย์อีกต่อไป เสียงเครื่องยนต์คำรามต่ำ สะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา พื้นดินสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้าของทุกคนในค่าย หมอกขาวกลืนทุกอย่างจนมองเห็นเพียงเงาเคลื่อนไหว รถถังคันนั้นจอดนิ่งหน้าประตูฐาน ไฟหน้าส่องตรงเข้ามา สว่างจนแสบตา ทหารบางคนยกมือขึ้นบังแสง แต่ไม่มีใครกล้าขยับแม้เพียง ก้าวเดียว ผู้พันสูดลมหายใจลึก หยิบปืนขึ้นประทับบ่า ใครอยู่ในนั้น เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ยังเดินเบาอยู่ แล้วฝาป้อมปืนค่อยๆเปิดออก เสียงเหล็กเสียดกันแหลมสูง หมอกไหลออกมาจากช่องนั้นเหมือนควันจากหลุมศพ ร่างชายสองคนค่อยๆโผล่ขึ้นมาช้าๆ ชุดสนามเปื้อนดิน หมวกเหล็กขึ้นสนิม แสงไฟจากรถถังสะท้อนเข้าตา เผยให้เห็นใบหน้าที่ไม่มีสีเลือด อนันต์กับกิติ ทั้งคู่ยืนนิ่งบนรถถัง ดวงตาสีขาวซีดจ้องมองตรงไปยังผู้พัน พวกนายผู้พันพึมพำไม่จริง อนันต์ขยับปากช้าๆพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำที่เหมือนลมลอดผ่านโลหะ คำสาบานยังไม่เสร็จ ทันใดนั้นไฟในค่ายดับลงทั้งหมด เหลือเพียงแสงจากรถถัง ส่องให้เห็นทหารทุกนายที่ยืนตัวแข็งอยู่กับที่ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้นเรื่อยๆจนกลบทุกเสียง ลมหมุนแรงจนฝุ่นดินลอยขึ้นรอบตัว ผู้พันพยายามตะโกนสั่งให้ถอย แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก ลำคอของเขาแข็งราวกับหิน ขาของเขาไม่ขยับ เหมือนแรงบางอย่างตรึงเอาไว้ รถถังค่อยๆเคลื่อนเข้ามา จนล้อเหล็กแตะพื้นค่าย ไฟหน้าสองดวงดับวูบ ความมืดเข้าครอบงำทุกสิ่ง เสียงสุดท้ายที่ทุกคนได้ยิน คือเสียงของอนันต์พูดอย่างแผ่วเบาในความมืด ถึงเวลาที่คำสัญญาจะสมบูรณ์ จากนั้นเสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นหุบเขา หมอกสีเทาปกคลุมทุกอย่าง และเมื่อมันจางลง ค่ายทหารทั้งแห่งก็หายไปจากแผนที่ เหลือเพียงพื้นที่ราบโล่ง กับร่องรอยตีนตะขาบที่จมหายไปในดิน สิ้นสุดตรงทิศตะวันตก เส้นทางเดิมที่อนันต์และกิติสาบานไว้จะกลับบ้านด้วยกัน หลายวันต่อมา หน่วยค้นหาถูกส่งมาจากส่วนกลาง พวกเขามาถึงพื้นที่ที่เคยเป็นฐานทัพ แต่สิ่งที่พบกลับมีเพียงความว่างเปล่า ไม่มีค่าย ไม่มีเศษเหล็ก ไม่มีศพ มีเพียงพื้นดินที่ถูกเผาจนดำเหมือนผ่านไฟขนาดใหญ่ กลิ่นไหม้อ่อนๆยังลอยอยู่ในอากาศ หัวหน้าหน่วยค้นหาก้มลงสำรวจร่องรอย เขาพบรอยตีนตะขาบจางๆ ลากยาวไปจนสุดแนวป่า และหยุดอยู่ตรงหน้าผาหินสูง ดูเหมือนว่ารถถังมัน เดินเข้ามาถึงตรงนี้แล้วก็หายไปเลยครับ ทหารคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงไม่มั่นใจ หัวหน้าหน่วยเงยหน้ามองผา มีหมอกลอยวนอยู่เหนือยอดเขา เหมือนบางสิ่งกำลังเฝ้ามองจากที่สูง เขาก้าวเข้าไปใกล้ขอบหน้าผา ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นดินปนควันลอยแตะจมูก เขาเอื้อมมือไปแตะพื้น และพบแผ่นเหล็กเล็กๆฝังอยู่ในดิน มันเป็นป้ายชื่อทหาร ร้อยเอกอนันต์กิติพงศ์ เขาอ่านชื่อเบาๆ แล้วเงยหน้าขึ้น แสงแดดเช้าสาดส่องพอดี ในเงาแสงนั้น เขามองเห็นเงาร่างของรถถังคันหนึ่งปรากฏอยู่บนหน้าผาไกลๆ จอดนิ่ง เหมือนรูปภาพเก่าที่ติดอยู่บนผืนฟ้า และบนป้อมปืน มีเงาชายสองคนยืนอยู่ ร่างหนึ่งยกมือขึ้นแตะข้างหมวก ท่าทางเหมือนกำลังทำความเคารพ เสียงเครื่องยนต์เบาๆดังมาจากที่ไกลออกไป หัวหน้าหน่วยรีบยกกล้องส่องทางขึ้นดู แต่เมื่อเลนส์โฟกัสชัด รถถังนั้นก็หายไปทันที เหมือนไม่เคยมีอยู่เลย เขายืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง แล้วเสียงแผ่วเบาก็ลอยมากับสายลม เสียงสองคนพูดพร้อมกัน ชัดเจนในความเงียบ ภารกิจสิ้นสุดแล้ว แต่คำสาบานจะอยู่ตลอดไป เมื่อลมสงบ หมอกค่อยๆละลายหายไปจากหน้าผา เหลือเพียงป้ายชื่อเล็กๆบนพื้น สั่นไหวเล็กน้อยตามแรงลม และรอยเท้าสองคู่ที่มุ่งหน้าออกไปทางทิศตะวันตก จางลงทุกที แต่ไม่เคยหายไปเลย หลายปีผ่านไป พื้นที่ชายแดนนั้นถูกประกาศให้เป็นเขตหวงห้ามทางทหาร ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปอีก เพราะทุกครั้งที่มีคนพยายามเดินลึกเข้าไป เข็มทิศจะหมุนไม่หยุด และสัญญาณวิทยุจะขาดหายทันที ตำนานของรถถังเงาเริ่มแพร่กระจาย ชาวบ้านแถบชายแดนต่างพูดเหมือนกันว่า ในคืนที่มีพายุฝน พวกเขามักจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์เก่าดังมาจากป่า พร้อมเสียงชายสองคนคุยกันเบาๆ เหมือนเพื่อนเก่าที่กำลังออกลาดตระเวน วันหนึ่ง มีอนุสรณ์สถานเล็กๆถูกสร้างขึ้นใกล้ผาหินที่พบป้ายชื่อ แผ่นหินสลักไว้ว่า แด่ร้อยเอกอนันต์และร้อยโทกิตติ สองสหายที่รักษาคำสาบานจนเกินกว่าความตาย ทุกปีในวันที่ฝนแรกของฤดูตกลงมา มีคนบอกว่าพวกเขาเห็นรอยตีนตะขาบปรากฏขึ้นใหม่บนพื้นดิน ลากยาวจากแนวป่ามาจนถึงอนุสรณ์ก่อนจะจางหายไปเมื่อรุ่งสาง บางคนเชื่อว่าเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่สำหรับทหารรุ่นเก่าที่เคยรู้จักชื่อของพวกเขา ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์จากที่ไกล พวกเขาจะยืนนิ่ง และทำความเคารพไปยังทิศตะวันตกเสมอ เพราะที่นั่น ยังมีสองสหาย ที่ยังคงเดินทางกลับบ้าน ตามคำสาบานสุดท้ายที่ไม่มีวันลืม